ม่านพลังแล้วก็พุ่งหมดอะ เดี๋ยว ดาบเหรอ ดาบเหรอ ดาบเหรอชักออกมาทำไมดาบอะฮะ สวย อย่างนั้นแหละเพื่อน อย่างนั้นแหละ รุ่ม อยู่ไหนวะ เดี๋ยว ยิงตัวเล็กก่อนมันติด มาตัวเล็ก เราพุ่งชน เอาอีกแล้ว ยิงก่อนอ้าว นึกว่ายิงตัวแรกถูกแล้วจะนู้นเลยเปิดคัตซีน หัวเน้นๆแล้วก็ตามด้วย รุมตุ่มซิม เราให้โอกาสนายก่อนนะขึ้นมา